สวัสดีครับ พบกับครูจอมแก่นแล้วนะครับ วันนี้ครับ นี่เลย อาวุธเด็ดครับ ปักเบ็ดครับช่วงนี้เพราะน้ำมันนักครับฝนมันตกครับเลยไม่ได้ไปตอนเห นี่อาวุธเด็ด นี่จะเงียเคียดครับ จะตายแล้วครับกล้ามาแต่คืนนี่ตายเร็วอีกครับวันนี้ไม่ตายละ เหลือเคียดเมื่อกี้หลังครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาใส่ครับเดี๋ยวผมบืดผมซอเขียดมาใส่ซ้ำครับ นี่ครับหมายเดิมครับ เนาะ หมายเดิมผมเคยใส่ตั้งหลุมมานี่ผมขึ้นมาทางบนครับขึ้นมาทางบนเห็นครับยาวไปเรื่อยๆครับ ไป เดี๋ยวไปใส่กันดีกว่าครับตอนนี้ตะวันก็จะโต๊ะดินแล้วครับ5 โมงละเดี๋ยวอย่าประตันครับเอาเบสมาประมาณหิม40หลังครับ ไปรุ่นกันดีกว่าครับไปรุ่นด้วยกันไปใส่ด้วยกันครับไป เขียดไปตายหมดแล้วครับโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย เอานะครับอยู่ๆกันนอก หมูหูเป็นตาอย่างครับไข่หูเป็นตาอุ้ยไข่หูเป็นตาอย่าง อ่ะ <laughs> เฮ้ย เขียดสมหายากอยู่แล้ว ไข่หูเป็นตาอย่างบอกกันครับ เพราะว่าก้านมาแต่คืนเนี่ยครับฝนตกนัก แล้วก็ไปก้านเซตเอามาไว้ กับกาวน้ำฮดนะครับ จะได้มันหู้ตายอ่ะ ไข่หู้จอยตอบเองครับ เนาะ ไอ้พอคลิปนี้หู้จอยตอบครับเขียดผม40-50 บาทตายเหลือมาถึงสาวอ่ะนี่กันนายทยอยตายมั้ละ ไปใส่กันดีกว่าครับ ร้อย <laughs> ขึ้นจะได้นี่ เอ้ย ไปครับหลังต่อไป เสร็จหลังต่อไปครับ มีกระเขียดตัวหลวงครับผมก็บ่มั่นใจเนาะเขียดตัวหลวงนี่ เพราะว่าหมายนี่กับป่ามันไส้ประมาณสัก2 ขีด 3 ขีดนะครับไส้ไงมันบอกค่อยมี มันแบบไงเด้อครับที่แต่มันป่านักคือ โอ้ย โหเซียนบาทไปครับ เรียบร้อย โอ้ พอนี่ครับ เนี่ย แบกมานี่ต๋ายแล้วอะ เจ้าอยู่บ้านก่อนออกมาตะกี้ยังบ่ต๋ายเด้อ เออ แปลกแต๊ฮะ โอ้ ก๋านจะต๋ายกั๋นหื้อหมดอะ มันไปน็อกจะใดนี่ น้ำก็เอาใส่หื้อมันตลอดอะ อยู่บ้าน ลงตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่า มีกะหนามครับ หนาม อ่ะ โอ้ โอ้ย สอบใส่ตี้หนามครับ ตี้โค โอเค ร้อย เอาละ ขึ้นจะได้ครับ อ่ะ ไป ก็ได้แต่ละหลัง ไป ไปใส่กั๋นครับ ร้อย ไปกั๋นต่อ โอ้ น้ำ โอเค เรียบร้อย วิธีปักเขียดก็หื้อเขียดมันลอยน้ำด้วยครับ ลอยหัวเนาะ อ่ะ มันต๋ายมะ มา มันมาเน้อ มันมา มันมาน มาน มาน มันหมานเด้อ เอ้ย ปักแน่นสุดๆ แล้วครับ กลัวมันหลุด หลังนี่ปอละ โอ้ย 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 ไป สวัสดีตอนค่ำครับ นี่ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ 2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวผมปามาใจ๋เบ็ดครับ โห เขียดจะหลายครับ นี่ผมปามาใจ๋เบ็ดครับวันนี้ ใส่ไว้แม่แลงนี่ครับ มาลุ้นไปด้วยกั๋นครับ ผ่อหลังนี้ครับ โอ้ เขียดยังอยู่อย่างเก่านี่ครับ นี่กันเบ็ดนะครับ นี่เหี่ยวไปนี่ นี่เขียดอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ มีหลายหลังอยู่ครับ ใส่ไว้หลายหลังครับ ลุ้นไปครับ มาผ่อหลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อหายแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เหยื่อหายไปแล้วครับ เดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อก่อนครับ ครับ หลังต่อไปครับ หลังตะกี้เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ หลังนี้ครับ โอ้ นี่ก็ต้อง นี่มาต๋ายเด้อครับ นี่มาต๋ายเด้อ นะครับ ยังบ่มีสักแต้มเลยนะครับ มาใส่ผมแม่แลงก็ยังบ่มีสักตั๋วเลยครับ แต่ว่ามาลุ้นด้วยกั๋นครับ ว่ารอบนี้เฮาจะมีแต้มก่อ ช่วงนี้ก็น้ำนักครับ ไปต้อนแหก็บ่ได้ครับ น้ำมันนักเนาะ โอ้ หลังนี้ครับ มีแล้วครับ เหยื่อบ่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนครับ ใส่เหยื่อก่อนครับ มาลุ้นกั๋นไปเรื่อยๆ ครับ อาจจะได้ถ่ายพ่องบ่ถ่ายพ่องนะครับ หลังนี้ครับ โอ้ ยังอยู่อย่างเก่าอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เขียดยังอยู่อย่างเก่าอยู่ครับ นี่ครับ กันเบ็ด ไปครับ นะครับ ลุ้นครับ อันนี้ครับ โอ้ นี่ก็เขียดอยู่อย่างเก่าครับ ได้บ่ได้ผมก็จะลงคลิปนะครับ มีแต้มบ่มีแต้มผมก็จะลงคลิปเนาะ นะครับ หื้อได้ชมบรรยากาศกั๋นครับ อาจจะมืดสักหน้อยนะครับ เพราะว่าผมใจ๊กับไฟแก๊สเนาะ บ่ได้มีไฟส่องเนาะ พอหลังนี้ครับ ครับ ลุ้น หลังนี้เขียดกั๋นอยู่อย่างเก่าครับ นี่ครับ นอนอยู่นี่เลยครับ มันน่าจะโล่งไว้ครับ ผมว่านะ มันน่าจะโล่งครับ บ่มีโค มันก็เลย ป๋ามันเลยบ่ตี๋ครับ บ่ตี๋ นี่ครับ มันก็ครับ อยู่อย่างเก่าอยู่ครับนี่ อันนี้ก็อย่างเก่าครับ ประมาณครับ ไปลุ้นกั๋นต่อไปนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ตี้จะบ่ได้สักตั๋วครับ เมื่อคืนนี้ บางหลังก็กิ๋นนะครับ แต่บ่ติด นี่ครับ อย่างหลังนี้ครับ กิ๋นนี่ครับ นี่ เบ็ดลอยนี่ครับ บ่ติดครับ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อนครับ นะครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ เฮ้ย จะมีตั๋วแล้วครับ พอหลังนี้ อู้ หลังนี้มีตั๋วครับ หลังนี้มีตั๋ว หลังนี้มีไส้ครับ มีตั๋วแน่นอน โอ้ ดูกั๋นเบ็ดครับ ดูกั๋นเบ็ด โอ้ย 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 หันก่อครับ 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 เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาครับ โอ้ โอ้ ไส้งามครับ ไส้งาม โอ้ย โอ้ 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 เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาครับ เบ็ดจะหลุดแล้วครับ หนึ่ง สอง สามครับ โอ้ นี่เลยครับ โอ้โห มาแล้วครับ เหี่ยวแล้วครับ นึกว่าจะบ่มีตั๋วแล้วครับ นี่ครับ อุ้ย ไส้งาม ไส้งาม ไส้งามครับ ไส้งามครับผม นะครับ เดี๋ยวผมหื้อผ่อ โอ้โห ไส้งามครับ ต้อ ไส้อย่างน้อยก่ะ ผมว่าฮิม 4 ขีดนะครับ เนาะ ฮิม 4 เลยครับนี่ โอ้ งามครับ เป๋นไดครับ หวานจวกแล้วบ่ นะครับ จะได้ก็มีหื้อน้าๆ ได้ชมแล้วครับ แต้มแรกครับ ไป ตอนนี้ผมกระจายปิ๊กครับ ย่างปิ๊กแล้วเนาะ อย่างน้อยก็บ่แห้วแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ มางามๆ แล้วครับ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งแต้มหื้อน้าๆ ได้ฮับชมแล้วครับ ไป เดี๋ยวผมย่างปิ๊กแล้วครับ เดี๋ยววันพูกเป๋นเจ๊ามาปะกั๋นใหม่ครับ คืนนี้ลาไปก่อนครับ ฝันดีครับ ครับ ผมออกมารอบดึกครับ ตัดสินใจออกมารอบดึกครับ รอบเตี้ยงคืนครับ ฮิมตี 1 แล้วครับ ผมเลยมาผ่อครับ มาผ่อหลังนี้ครับ นี่ครับ ตวบ ตวบเลยครับ นี่ ผมตัดสินใจออกมาครับ ผมว่าผมจะบ่ออกที่แหละ นอนตื่นมาพอดีครับ มา อุ้ย เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาผ่อครับ นี่ อุ้ย อุ้ย ติดครับ โอ้ ไซส์งามครับ โอ้โห เอามาแล้วครับ โอ้ ดีครับ ตั้งใจออกมาครับ ครับ โอ้ นี่นะครับ โอ้ แต้มตี้สองของเมื่อคืนนี้ครับ ตัดสินใจออกมาครับ นี่ จากตี้นอนแล้วครับ ก็เลย โอ้ ลองออกมาผ่อครับ ดึกๆ เพราะว่าตอนช่วง 2 ทุ่มมันบ่ค่อยได้ครับ เรียกว่าออกมาดึกๆ ผ่อครับ เผื่อมันติดอีกนะครับ เสียดายมันครับ อ่ะ โอ้โห แต้มแรกของช่วงดึกครับ ไซส์งามครับ ไซส์เต้าเจ้าเลยครับ นี่ถ้าละไว้ก็จะต๋ายครับ ไป เก็บครับ หมานครับ ครับ มา ใจ๋ด้วยกั๋นไปเลยครับ รอบดึกครับ มาใจ๋รอบดึกด้วยกั๋นครับ โอ้ นี่ยังอยู่อยู่ครับ เดี๋ยวขอแป๋งนะครับ ครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ เฮาได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ รอบดึกครับ จังหวะครับ สบายละ ถือว่ามีแต้มขึ้นแน่ๆ ได้ผ่อแล้วครับ หลังต่อไปครับ โอ้ หลังนี้จะได้อี้ อยู่กั๋นนี่ นี่ หึ มันติดตะกร้า ดึงแล้วว่ะ หึ มันดึงจะกื้อทางนี้ มันบิดโน้มอี้ เฮ้ย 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 โอ้ มี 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 มีครับ มี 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 โอ้ นึกว่าบ่มีแล้ว เอ้ย นี่ครับ โอ้ แต้มตี้สอง แต้มตี้สองครับ ไซส์งามๆ ครับ นี่มีก่ะสามแต้มนี่ไซส์งามๆ ทั้งนั้นเลยครับ นี่เป๋นแต้มตี้สองของต๋อนดึกนี่ครับ เนาะ โอ้ ขอเก็บกั๋นครับ มาลุ้นหลังต่อไปครับ ได้มาแล้วเนาะ สองแต้มครับ ของต๋อนดึกครับ โอ้ ทางนี้ครับ โอ้ กิ๋นอยู่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พอมันตูบลงไปหลุมนะครับ นี่ครับ โอ้ มีหน้ารุ่นนะครับ โอ้ มันจะมีไส้นะเนาะ มันกิ๋นดึก หน้ารุ่นครับ โอ้โห ขึ้นมาครับ โอ้ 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 โอ้โห ไส้ป๊อกครับ นี่ครับ จะได้ก็เป๋นแต้มตี้สามของดึก ต๋อนดึกนี้นะครับ อุ้ย แต้มตี้สามครับ ต๋อนดึกครับ นึกว่าจะมีตั๋วดีครับ ตัดสินใจ๋ออกมา อ๋อ สามแต้มครับ ต๋อนดึกครับ เก็บครับ สวัสดีในช่วงเจ๊าครับ ป๋ามาเก็บเบ็ดครับ มาใจ๋ตวยกั๋นครับ ว่าจะได้ก่อ ตะคืนรอบแม่แลงเนาะครับ รอบสัก 2 ทุ่มเนี่ย ผมได้ไปตั๋ว แล้วก็รอบดึกครับ ประมาณเกือบตี 1 แล้วครับ ผมมารอบได้ไปสามตั๋วครับ เดี๋ยวมาผ่อรอบแม่เจ๊านี่ครับ จะมีหื้อชม จะมีหื้อผ่อกี่แต้มนะครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกั๋นดีกว่าครับ ฝากกดไลก์กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ คนตี้มาติดตามเนาะ คนดูใหม่เนาะครับ ตี้เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณจะนักครับ ไป เฮาไปลุ้นกั๋นดีกว่าครับ นี่ครับ บรรยากาศ ไปลุ้นกั๋นดีกว่าครับ เพราะว่าตะคืน โอ้โห กว่าผมจะแล้วก็ประมาณตี 1 ป๋ายแล้วครับ ผมว่าผมก็ใส่เหยื่อไว้เนี่ยครับ มันก็ตี๋อยู่นะครับนี่ พอหลังนี่ครับ นี่ครับ มาครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ พอหลังนี่ครับ มันตี๋นะครับนี่ มันบ่อยู่ครับนี่ นี่ครับ ตี๋ครับ เบ็ดอยู่หั้นครับ อยู่ครับ นะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ตี๋นะครับ เนี่ย มันตี๋ดึกครับ เนี่ย บ่อยู่ครับ มันตี๋ดึก เดี๋ยวก็กลับมาเก็บครับ ไป นะครับ หลังนี้ก็ตี๋ครับ เหยื่อมีแล้วครับ นี่ ตะคืนผมใส่ไว้กู้หลังเลยครับ นี่ เหยื่อมีแล้วครับ หลังนี้ มาผ่อหลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้เอาเรื่องครับ หลังนี้มีแต้มครับ โอ้ย มีแต้มหื้อน้าๆ ได้ชมแล้วครับ นี่ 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 เป๋นไงครับ นี่ครับ เป๋นไงครับ เป๋นไงครับ นี่ เอาละบ่ หมานๆ ครับ หมานๆ มีแต้มหื้อน้าๆ ได้ชมแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาหื้อผ่อครับ โอ้ โอ้ ไส้งามมาละนะครับ โอ้ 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 มา โอ้ ติดเข้าต๋าเลยครับ เออ โอ้ เหงาจุโละไว้ครับ เหงาขนาดเลยครับ โอ้ นี่ครับ แต้มแรกของช่วงเจ๊านี่มาแล้วครับผม โต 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 นึกว่าจะบ่มีแต้มแล้ว มันมาครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มันจวก มันจวกครับแล้ว ไปครับ เก็บครับ ครับ บรรยากาศ อากาศดีครับ ต๋อนเจ๊านี้ ต๋อนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้วครับ ผมมา โอ้โห นี่ครับ ตี๋นะครับ บ่มีเหยื่อแล้วครับ เนี่ยครับ ผมว่า เนี่ย มันไปอยู่ฝั่งลายปุ้นครับ นัก เพราะว่าฝั่งปุ้นมันเป๋นโคครับ นี่ครับ ตี๋ครับ ครับ แต่ว่าผมไปใส่ฝั่งลายปุ้นบ่ได้ครับ หมาครับ ผมก็เลยหนีมาใส่ฝั่งเพ่ เพราะว่ามันใก้บ้านเขาครับ ใก้สวนเขาหั้น ตี้เขาเลี้ยงหมาไว้หั้นนักนะครับ นี่ครับ นี่ก็ นี่เขียดต๋ายแล้วครับ ครับ เขาเลี้ยงหมาไว้หลายหั้นก็เลย โอ้ ขี้คร้านไปครับ มันเห่าครับ เมื่อคืน เห่าหมา ใจ๋เบ็ดมันเห่าขนาดครับ หลังนี้ครับ หลังนี้เหยื่อหายไปแล้วครับ นี่ครับ หายไปปุ๊ดเกิงมาแล้วครับ เขียด เขียดปุ๊ดเกิงไปละ นะครับ ลุ้นกั๋นต่อ จะมีแต้มหื้อแหมก่อครับ จะมีหื้อแหมสักแต้มสองแต้มก่อเนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นบนๆ ปู้นครับ เหลือแหมหลายหลังอยู่ครับ ครับ มาลุ้นกั๋นต่อครับ โอ้ หลังนี้จะได้นี่ หลังนี้ดึงเข้าไปในปู้นนะ เดี๋ยวผมขอผ่อนะครับ ว่ามันอยู่บ่อยู่ น่าจะบ่อยู่แล้วนะ บ่อยู่แล้วครับ บ่อยู่แล้ว ก็ผมหันเขียดตี้จ๋มอยู่หั้นครับ นี่ขนาดปลาใจ๋ดึกนั่นนะครับ เนาะ เก็บก่อนครับ โอ้ เขียดหายกันหมดครับ แต่ละหลังครับ โอ้ หลังนี้ครับ หลังนี้อยู่กั๋นนี่ โอ้ อยู่อะครับ แต่คืนนะครับ ประมาณ 2 ทุ่ม ตี้ผมมาใจ๊ก็ได้หลังนี้ อู้ หลังนี้อยู่ครับ โอ้ แต่น่าจะต๋ายละ โอ้ มันหวันครับ นี่ ต๋าย มันหวันครับ นี่ครับ แต้มตี้สองมาแล้วครับ มันหวันครับ เดี๋ยวผมขอปลดโคนครับ เรียบร้อยครับ ผมเก็บขึ้นมา ใส่ข้องเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปลุ้นกันต่อไปครับ หลังต่อไปกันดีกว่า มันตายแล้วครับ มันติดโคทั้งลุ่มเนาะ นี่ครับ โอ้ หลังนี้ก็นี่ เขียดครับ ตายแล้วครับ นี่โดนป๋าน้อยแล้วครับ ป๋าน้อยเล่นงานนี่ครับ ไป มาผ่อกันหลังนี้ครับ โอ้ ผ่อกันเบ็ดครับ เนี่ยครับ กันเบ็ด แต่บ่อยู่ครับ เพราะว่าเบ็ดตี๋มันก็เพ่ครับ โอ้โห มันปาปันนะครับ มันกิ๋นเจ๊าเนาะ มันน่าจะกิ๋นแบบตี๋อะหยังนี่ ครับ ขึ้นมาก่อนครับ ครับ มาลุ้นกันต่อครับ ต่อไป โอ้ นี่ก็บ่เหลือแล้วครับ เอาเหยื่อไปให้แล้ว นะครับ ลุ้นหลังต่อไป โอ้ หลังนี้ก็บ่ได้ครับ เขียดตายแล้วครับ อยู่ลุ่มเปิ้น ไป หลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็ยังเขียดยังอยู่อยู่ครับ บ่ลอยมาเกิกให้แล้วครับ ไป นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศน้ำนะครับ ใสครับ หันก็ไม่เลยครับ หลังนี้ครับ นี่ก็บ่มีครับ โอ้ แถวนี้ยังบ่ได้สักตั๋วเลยนะครับ ไป ลุ้นกันครับ เหลือประมาณสักสี่หลังนะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่ก็กิ๋นนะครับ ตี๋เนี่ย เอาเหยื่อไปหมดแล้วครับ เนี่ย บ่มีแล้วครับ นี่ ส่วนใหญ่มันเอาไปกิ๋นหมดแล้วครับ ว่าหลังนี้ครับ เนี่ยครับ เหยื่อบ่เหลือละ ว่ามันให้ตัวน้อยครับ เอาไปกิ๋นนี่ ตัวใหญ่นี่มันต้องติดละ เพราะผมใส่เขียดตัวน้อยไว้เนาะ เนี่ยครับ นะครับ หลังสุดท้ายครับ ว่างเปล่า ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันดีกว่าครับ ครับ สรุปผลงานครับ ได้สองแต้มครับ แม่เจ้านี่ครับ ได้สองแต้มเนาะ เป๋นหนึ่งตั๋วต๋ายหนึ่งตั๋วครับ เนี่ยครับ หากิ๋นแบบธรรมชาติเนาะ ป๋าบ่ได้ปล่อยครับ เป๋นป๋าสาธารณะครับ คลองสาธารณะ กะประมาณเนี้ยครับ กะปอได้กิ๋นอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปหื้อชมครับ ผมบ่ได้เอาออกจากข้องเนาะ หื้อชมในข้องเลยครับ นี่ครับ ป๋าอยู่ในนี้เลยครับ มันก็ครับ นี่ นี่ครับ บ่ได้เอาออกครับ เอาออกยากครับ พอดีมันเป๋นข้องใสครับ นี่ครับ ป๋าอยู่ในนี้ครับ นี่ ครับ นี่ หันก่อครับ ไส้งามตั๋วนึ่งครับ มันตั๋วไส้น้อย นี่ครับ โอเคครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ครับ จะใดก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ไว้ตวยนะครับ กดกระดิ่งไว้ตวยครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ จะมาลงหื้อชมครับ หาอยู่หากิ๋นแบบบ้านๆ ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ